เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะที่แพร่กษาโดยมีกลุ่มควันแผ่ขยายปกคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งจุดห้า ตารางกิโลเมตรรอบจุดเกิดเหตุทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบด้านสุขภาพนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กที่เกิดโรคระบบทางเดินหายใจติดตามจากรายงานค่ะ
แม่ของน้องลูกกอล์ฟวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนกำลังอุ้มน้องลูกกอล์ฟให้ออกซิเจนเพื่อขยายหลอดลมจะได้หายใจสะดวกขึ้นหลังจากที่น้องอยู่ในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้บ่อเก็บขยะที่แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
ไอ้ แบบหายใจแล้วฮึดฮัด ๆ อะ หายใจไม่ออกอะตอนกลางคืนอะ หลังจากที่ตอนกลางวันที่เขาได้ควันมาเห็นแม่บอกอะค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องลูกกอล์ฟได้ให้ออกซิเจนมาแล้วถึงสองครั้งแต่อาการยังไม่ดีขึ้นแพทย์คาดว่าน่าจะเป็นปอดอักเสบจึงให้นอนที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการก่อน เช่นเดียวกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณที่เกิดเหตุอีกรายเล่าเหตุการณ์ในพื้นที่ว่าขณะนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เนี่ยควันเนี่ย ฟุ้งเต็มไปหมดเลยตรงตรงซอยในหมู่บ้านนี่เต็มไปหมดเลยเด็กก็ต้องเข้าบ้านหมดเลยมาวิ่งเล่นไม่ได้เลยกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นก็มีแสบคอ แสบแล้วก็ จมูกคอแล้วก็ทำให้รู้สึกปวดปวดหัวหน่อยเนี่ย
ด้านกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลสมุทรปราการและอีกหลายหน่วยงานผนึกกำลังกันแก้ไขสถานการณ์โดยจัดผู้ที่มีความเสี่ยงออกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูงสุดคือเจ้าหน้าที่ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุกลุ่มที่มีความเสี่ยงอันดับสองคือผู้ที่อาศัยอยู่หรือต้องเข้าไปในพื้นที่ระยะสองร้อยเมตรจากจุดเกิดเหตุและระยะสุดท้ายคือผู้ที่ไกลออกมาจากระยะแรกและระยะที่สองแต่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการจึงแนะนำให้ชาวบ้านย้ายออกจากพื้นที่แต่หากจำเป็นต้องอยู่ก็ต้องหาวิธีป้องกัน
ถ้าเจอควันมากๆแสบตามากอาจจะต้องใช้ผ้าชุบน้ำโปะหน้าหายใจทางผ่านน้ำไปก่อนผ่านอะไรผ้าบางๆอะไรอย่างนั้นอันนั้นอาจจะต้องเป็นมาตรการเบื้องต้น
กรมควบคุมมลพิษแสดงให้เห็นทิศทางลมจากจุดเพลิงไหม้บ่อขยะที่ซอยแปดนิคมอุตสาหกรรมบางปูหมู่สี่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการทำให้ประชาชนในพื้นที่ใต้ลมในรัศมี หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรอาจได้รับอันตรายจากปริมาณฝุ่นขนาดเล็กก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่สูงเกินค่ามาตรฐาน จังหวัดสมุทรปราการจึงประกาศให้พื้นที่บริเวณบ่อขยะเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติเพลิงไหม้แล้วและได้อพยพบ้านเรือนที่อยู่ในรัศมีย้ายไปอยู่ที่ทำการอบต.แพร่กษาเป็นชาวบ้านในหมู่สี่และหมู่หกรวมสามชุมชนประมาณเก้าสิบครัวเรือนรวมกว่าสองร้อยคน หากปริมาณสารพิษยังฟุ้งกระจายไปยังอบต.แพร่กษาจังหวัดก็ได้เตรียมสถานที่อื่นไว้เป็นการสำรองแล้ว